มีเพื่อนของเราใน YouTube บอกว่าเนี่ยจริงๆแล้วอยากกินกล้วยนะ แต่ว่ากลัวว่ากล้วยจะมีโพแทสเซียมสูง แล้วทำให้เป็นโรคไตนะครับผมอยากจะบอกว่าคนส่วนใหญ่เนี่ยมักจะเข้าใจเรื่องนี้ผิดเยอะมาก รวมถึงผมสมัยก่อนด้วย สมัยก่อนเนี่ยผมยังไม่มีมือถือไม่มี Google เนาะเราก็ไม่รู้จะหาข้อมูลจากไหนนะครับ แต่ในปัจจุบันทุกคนรู้ไหมว่า มันไม่ใช่สิ่งที่เราคิดแล้วนะครับ กล้วยเนี่ยมีโพแทสเซียมสูง แต่มันต้องมีวงเล็บข้างหลังด้วยว่าคำว่าสูงหมายความว่าสูงมากกว่าผักผลไม้ทั่วไป แต่ผมไป search ดูนะทุกคน มันไม่ได้สูงขนาดที่ว่ากินกล้วยวันละลูกตลอดชีวิตแล้วอันตราย เพราะอะไรรู้ไหม กล้วยหอม 1 ลูกขนาดกลาง จะมีโพแทสเซียมประมาณ 350 มิลลิกรัม ผมก็ไป search ต่อเลยว่า 350 มิลลิกรัมเนี่ย ถ้าเทียบกับปริมาณโพแทสเซียมต่อวัน มันเท่ากับเท่าไหร่ มันเท่ากับ 10% ของ DV 10% ของ DV ก็คือ 10% ของที่ร่างกายต้องการในแต่ละวัน ดังนั้นหมายความว่าการรับประทานกล้วยวันละ1ลูกตลอดชีวิตจะได้โพแทสเซียมแค่1ใน 10 ของที่ร่างกายต้องการในแต่ละวัน มันไม่อันตรายแน่นอน ยกเว้นคนที่เป็นไตวายถึงขั้นฟอกไต อันนี้จะกินกล้วยไม่ได้ถูกต้องไหม แต่คนปกติกินได้ โอ้โห แล้วมันมีข้อดีนะ 3 ข้อด้วยกัน ข้อแรกนะครับ ตัวโพแทสเซียมเนี่ยมันเป็นแร่ธาตุชนิดหนึ่งที่ช่วยเกี่ยวกับกล้ามเนื้อ ดังนั้นมันจะช่วยทำให้ลดโอกาสการเป็นตะคริวได้นะครับ ข้อที่2นะครับ ตัวโพแทสเซียมเนี่ยมันเป็นตัวที่ช่วยในการขับเกลือโซเดียมออกจากร่างกาย ดังนั้นคนที่รับประทานโพแทสเซียมไม่พอก็จะบวมง่าย แล้วก็มีเกลือคั่งค้างอยู่ในร่างกายนะครับ แล้วก็ทำให้น้ำหนักขึ้นเร็วนะครับ ข้อ3นะครับ เวลาที่ใครก็ตามที่ขาดโพแทสเซียมแล้วกันนะครับ สิ่งที่เกิดขึ้นคือเขาจะมีอาการอ่อนแรงอ่ะผมแถมข้อ4ให้ด้วย คนที่ทานโพแทสเซียมไม่พอผลสุดท้ายพอเกลือคั่งค้างอยู่ในร่างกายใช่ไหม เขาก็จะเป็นความดันโลหิตสูง ดังนั้นคนที่รับประทานกล้วยวันละ1ลูกไม่ได้อันตรายถ้าคุณไม่ได้มีโรคประจำตัวนะครับสำหรับใครก็ตามนะครับ ชอบการตอบคำถามสั้นๆ กระชับแบบนี้แบบมีข้อมูลตามหลักวิชาการ support ทุกการตอบคำถามนะครับ กด See First ไว้เพื่อจะไม่พลาดความรู้ดีๆจากผมแล้วเจอกันคลิปหน้าสวัสดีครับ